อ้าย บ่อยู่ได้ เสาเจ้าบ่อยู่ได้น่ะ เอาเสาใหญ่สิ เสาใหญ่เลย มันแฮงได้ งัวเหล่ เกี่ยวอ้อมไว้เลย
มา มากินหญ้านี่มา
เอามาล่อใส่นี่ มันย่างเข้ามานี่เอ้ย ดึงมาอ้าย ดึงมา ครับ ดึงมา
ไปดู
เอามาเสียบไว้อะ
เอ้ย ไปพุ้น เออ ไปเพิ่นถอย ถอยจังหน่อย ถอยให้เพิ่น เพิ่นเข้าไป
มา มา มา
นั่นละ นั่นละ
ลูกๆ ไป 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 เข้าไปกินหญ้าไป ลูกไป
ฮู้จักเถอะเด้อสัตว์นี่
มันรู้ มันรู้ มันรู้
ไปลูกไป ไป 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 เดี๋ยว เดี๋ยวดึงไว้ให้เต็มมา
ดึงอ้าย ดึงไว้
ดึงไว้อยู่
สัตว์มันฮู้จักกันยัง จับเข้าเพิ่นอ้าย จับเข้าเพิ่นยัง
รู้เข้าไป เข้าไป ไม่ได้ ต้องต้อนหลังที่นี่นะ รู้เข้าไป ดึงไป ลง สนใจหลบเหรอ เดี๋ยวเนาะ
ดึงอ้าย ดึง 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 อ้าย ดึง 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 เออ นั่นละ
รู้เข้าไปแล้ว รู้ไป ไป ลงไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปลง
ดึงไว้เอื้อย เออ
เข้าไปลงไป เข้าไป
เขาง่วงเขาซ่องก็ใส่เวลาอยู่เด้
มันรู้
สัตว์มันฮู้จักคือหยังนี่ จับเข้าอ้าย จับเข้า จับเข้าอ่อนน่ะ
เขามันนี่แหละ
จับเข้าอ่อน จับเอาเข้าอ่อน นั่นแหละ ไปเลย ลากไปเลย
เห็นไหม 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 นี่มันนั่น มันรู้ มันจะเป็นอะไร ทิ้งตัวรถนี่เนี่ย
พฤติกรรมสัตว์แต่ละตัวบ่คือกันเด้
นี่มันรู้
ไปนี่ไปออกไปก่อน
ตู้ด่ามันเนาะ
ตู้ด่า
เข้าไปคุณลูก เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปลูก ไป ไป ไป
มากินหญ้าลูก มา มา
ไป ไป
จักเท่าใดสัตว์
เข้ามันขาแข็งอีนะ
ขาแข็งแล้วมันสู้ เออ ไปดึง ค่อยดึงไป เออ ไป ไปแล้ว ไปแล้วนี่ ไปแล้ว อ้าย สอดเลยอ้าย ซ่องเจ้าสิบ่ไปซะบ่เนาะ ดึง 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 เจ้ามาหลัง
ไป ไป ซองทำตั้งแต่หึงเลย
ข้อยย่านไปอยู่ซ่องนี่ ซ่องแต่ปีที่แล้วมานี่
แม่น เพิ่นใส่ผสมที่แล้วแหละ
เออ ไปดึง อ้าย ดึง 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 ให้มันรอดไป ดึงไป อ้าย ไปคัด ไปคัด อ้าย ไปคัด คัด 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 คัดไปเลย คัด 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 นั่นละ โอเค ดึงไป ตึง ตึง บัดนี้ ดี
ๆ ดึงไว้ เออ
อ่ะ จับหางอ้าย เอามาดีๆ นะ ย่านเตะมาดิ
ขัดไว้อยู่
ดึงไปโลด จึงๆ ไปโลด ท้องมาจักเดือนเลยนี่นะ ตั้งแต่สมมานี่เงียบมาจักเดือนแล้วนี่
ไป 8 เดือนแล้วเนาะ
เพิ่นก็บ่แสดงอาการเป็นสัตว์เลยแม่นบ่
บ่ บ่ บ่
อาการนี่มีน้ำเมือกเหนียวๆ ออกบ่ น้ำ
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
บ่มีจักอย่าง
มีช่วงหนึ่งที่เขาบอกเจว่าอีตุ๊กมันมีน้ำออกนะ
ออกแต่มันไม่ขึ้น
ออกที่น้อยน่ะนะ
ออกเป็นยางสีน้ำตาลน้ำตาลแต่ไม่เคยขึ้นเลย หลังผสมประมาณวาง 10 กว่าวันเนาะ
นมก็บ่เห็นออกนะ องค์ประกอบ องค์ประกอบงัวท้องมันต้องมีนม
เนี่ยคิดว่ามันเป็นสาวเลย คือแบบยังบ่มีอาการ
ครับ
วันนี้อาจจะไปเบิ่งได้ใบนี่ประมาณเดือนหน้า
เดี๋ยวมา
ได้งัวพ่อพันธุ์บ่มีบ่แถวนี้
ไม่มีเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยว
ยายหวังน่ะ ลูกเคยยายหวังน่ะ มันหนักบ่ขึ้นบ่หยังเลย มันสิผสมบ่ได้ไง
มันไม่ขึ้นไม่อะไรก็เลยไม่ได้ผสม
เงียบกริบเลยเนาะ
เงียบกริบไปโลด
ตั้งแต่ตัวมาซ้ำรอบสุดท้ายแหละ
ครับ กับบ่ท้องแล้วครับ
ไม่ท้องบ่
บ่
โอ้ยเนาะ
สิได้ส่งคืนนะ
บ่ท้อง บ่ท้อง
ไม่ท้องส่งคืนด้วยบาทนี่ พอเลี้ยงฟรีมาเป็น ห่วย 2 ปีแล้วนี่ตัวนี้นะ เลี้ยงฟรีมานะ
ไขมันหลาย ไขมันหลายมากเลย
ส่งคืนตัวนี้นะ เดี๋ยวติดต่อ ไม่เอา
บ่ท้องอ้าย บ่ท้อง ฟันธง 100 เปอร์เซ็นต์
ไม่ท้องเนาะ
จ้า เอา
ส่งคืนตัวนี้นะ ไม่เอา ไม่เลี้ยงละ
บ่ท้อง บ่ท้อง
เมื่อย เมื่อยแฮง ไม่ท้องนะ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้า 100 เปอร์เซ็นต์ 100 เปอร์เซ็นต์
เพราะนมมันไม่ออกอีกนะ แต่มันอ้วน
องค์ประกอบคืองัวท้องนี่ มึงมันต้องมีนมออก และสอง ต้องมีน้ำเมือกเหนียวๆ ขับออกเรื่อยๆ ครับ นี่แหละวิธีการสังเกตของพี่น้องเฮาเกษตรกร
จกเบิ่งตัวนี้เนาะ
น้ำเมือกมันออกตลอด
จะตรวจบ่ ตัวนั้นบ่ต้องตรวจยากดอก เบิ่งลักษณะเบิ่งแล้วนี่
ท้องอยู่เนาะ
ท้อง มีท้อง ตัวนี้สมน้ำหลังแม่นบ่
แม่น สมน้ำหลัง
มีท้องแล้วมีนมออก
แม่น
ครับ
เพราะว่ามัน
และมีน้ำเมือกเหนียวๆ ออก
แม่น มันจะออกดูอีอันนี้นะ
นั่นแหละ
มันจะออกดู
คืองัวท้องนี่ให้เบิ่งโลด มันจะมีน้ำเมือกขับออกเรื่อยๆ เหนียวๆ ออกเรื่อย ช่วงท้อง แม่น แล้วก็ติดช่วง
ส่งคืนตัวนี้นะ
ติดอันน้ำเมือกติดปลาย
มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
เออ ปลายเพศเพิ่นน่ะ นี่จะมีนี่ นี่ นี่ นี่
อ๋อ เออ มัน
ก็ปิดเหนียวๆ ออกอยู่ และสองต้องมีนม
หมอเขาไม่ทำอะไรหรอก
วิธีการสังเกตนี่ต้องมีนมนี่ มีนมออกมานี่
มันเริ่ม
อีนี่
ครับ แต่นั่นบ่มีนมเลยนี่ บ่มีนมเลยนี่
กินก็ไม่ขยายหรอ
เนี่ย นี่ก็จิ้มก็หดเหี่ยว แต่นมบ่มีเลย นมติดเข้าไปกันเลย บ่โยดเลย
สมตั้งแต่
งัวท้องจั่งมีนมครับ โอเค
มันก็ไม่
พี่น้องเกษตรกร ถ้าวิธีสังเกตง่ายๆ บ่ต้องสงสัยยาก กรณีที่ผสมแล้ว หลังผสม ช่วงปลายการตั้งท้องนี่ประมาณ 6-7 เดือน
ต้องมีนม
บ่ต้องสังเกตให้ยาก บ่ต้องให้เลย เดี๋ยวเบิ่งก็รู้เลยว่างัวท้อง มีนมท้องใหญ่ ครับ แล้วมีเมือกเหนียวออก แต่นี่องค์ประกอบนี่บ่มีเลย ทั้งสามอย่างบ่มีเลย
เสียตังค์ฟรี 3,000 นี่
ไม่มีทั้งนม แล้วก็ไม่มีน้ำเมือกเหนียวๆ แล้วก็ท้องบ่ใหญ่ โอเค
ท้องใหญ่ก็มันกินอิ่มนี่นะ
อันใหญ่กรณีแบบท้องกินอิ่มข้างซ้ายและข้าง ครับ ท้องข้างขวาเพิ่นน่ะครับ
มันโปดอยู่นี่ มันย้อยอยู่ท้องมันเนาะ
แม่น นี่ท้องข้างนี่ นี่ ให้สังเกตท้องข้างขวานี่ ข้างขวานี่ งัวท้อง แต่ทางซ้ายนี่กระเพาะ
เพราะมันผสมต่อกันเดือนยิงเดือนนึง
ครับ นี่สวาบ
นี่นะน้ำเมือกมันออกตลอด
โอเค
100% เนาะ ไม่ท้องเนาะ จบกันนี่นะ
100% ชัวร์ <laughs> ฟันธง
จบแล้วนะ เอาส่งคืนทีนะ
เอา